มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่คุณย่าพามาเมืองหน้า เขา ฝนบ่ตกครับน้ำหมดละ พยายามมาหก
ว่าจะเอากล้องเอาความทางนี่ก็ได้ จะเอารถมา
หรือมันบ่ยากกันนะ หาฟืนครับพี่น้อง
ออย
เอาไฟ โดยย่อยหน่อย เอาเอาสอเอาสอเอา วางมือนั่น สอกิ่งเด้อเพิ่น ปอกปอกปอกเฮ็ดคือเด้อ หญ้ามาหลายแถว คลองน้ำครับ ไปหาฟืน ครับหาฟืนครับ หาฝนตกมาจะมีฟืนดังไฟ ไปดึงเขา สังเกตชุดนะครับ เสือกระคายเพราะเสือ โอ้ย
น้ำคอ
จะหาหน่อไม้หลายเสือน้ำกอเพิ่น ถือปุ๋ยที่พอปุ๋ยท่านเมื่อตีสันพวกเขียวๆเนาะกำลังได้หลายผมกันเด้ คุณย่า หลายของเพิ่นจะได้ครับพุ่น เอา เดี๋ยวไปซอยถ่ายคลิปก่อน แล้วพอดีครับถ่ายคลิปเลย ต้องหอบขามไปดอก ถือหอบไปนี่ก็ถือย่างไปให้ขึ้นรถโหลด ขาวๆเห็ด ดอกอิหยังอย่างไร ขาวปุ๊ด <coughs> โอ้ย <coughs> ครับเขาหน้า อะไร อันเที่ยงหน้าหน่อยครับมันน้ำท่วม ปีนี้จะท่วมอยู่บ่ มันห่างครับซาซาหน่อยมันเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับไปมาพุ่นแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับคุณย่า ช่องน้อง Tharika Story ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเท่านั้นครับ ทีมงานอีกยัง ครับพี่น้องมาหาฟืนครับ ไปดังไฟ หนึ่งเข่าหนึ่งเข่าหัวหาปุ่นละโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่ามึงบรรยากาศให้มึงบรรยากาศครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ